ฮัลโหลมาหวัดดีกัน ยามบ่ายๆนะคะ ลูกค้านะ มาดูไม้สักไม้แปรสวยๆกันเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ จะเป็นแปรหน้าสี่นะคะ วันนี้นิชามานำเสนอแปรหน้าสี่นะคะ ลูกค้า พอดีไม้ได้เพิ่มเข้ามานะคะ ดูไม้สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้านะ สวยๆแจ่มๆอย่างนี้เลยนะคะสำหรับไม้นะคะ3 เซนครึ่งนะคะสำหรับความหนานะ4 เซนก็มีนะคะ ลูกค้าคือความหนาก็จะประมาณว่า คะกันไปนะคะ ก็คะกันไป3 เซนครึ่งบ้าง จะไม่ต่ำกว่า3 เซนนะคะ ลูกค้านะ สำหรับความหนาและความสวยนะคะ ลูกค้านี่นะคะ เรามาดูกันใกล้ๆเลยนะคะสำหรับความสวยของไม้เครื่องชุดนี้นะคะ ลูกค้านะ สำหรับหน้าสี่ของเราก็จะมีอยู่72ตัวนะคะ72ตัวรวม438ศอกนะคะ ลูกค้านะ เรามาจัดโปรกันนะคะ จัดโปรแบบถูกถูกนะคะ ลูกค้าเราลองว่าถูกแบบถูกใจลูกค้านะคะ ลูกค้านะ สำหรับหน้าสี่ของเราก็ ปกตินิชาจะขายอยู่80เนาะเรามาจัดโปรกันอยู่ที่ 27,000นะคะ ลูกค้า 27,000เท่ากับลูกค้าก็จะได้ไปอยู่ที่ศอกละ61 บาทเองนะคะ ลูกค้า จัดเลยนะคะสำหรับหน้าสี่ของเรานะคะ ลูกค้านะคะ ต่อมาก็จะเป็น หน้าห้าแล้วกันนะคะ ลูกค้านะ หน้าห้าของเราก็จะมี ความยาวก็ตั้งแต่4 ศอกนะคะ ลูกค้า4 ศอกไปจนถึง13 ศอกนะคะสำหรับหน้าห้านะคะ13 ศอกหน้าห้าของเราจะมีอยู่2ตรงนะลูกค้านะ มาเดี๋ยวนิชาจะพาไปดูอีกตรงหนึ่งนะคะ อันนี้จะมีอยู่นี่อีก1ตรงนะคะ ลูกค้า10ตัวนะคะสำหรับหน้าห้าของเรานะคะ ยาวอยู่ที่4 ศอกไปจนถึง11 ศอกนะคะสำหรับหน้าห้า ตรงนี้นะคะ ลูกค้านะ หน้าห้าของเอ้ย หน้าห้าของเราถูกแล้วหน้าห้าของเราจะมีอยู่35 ศอกนะคะ ลูกค้า โอ้ย ยิ่งพูดก็ยิ่งเบลอร์แล้วนะครับ หน้าห้าของเรามีอยู่35ตัวนะคะ ลูกค้านะ35ตัวรวม279 ศอกนะคะ ลูกค้านะโอเค ถูกต้องแน่ๆนะคะ วันนี้ รวม279 ศอกนะคะ ลูกค้า นิชามาจัดโปรกันเลยนะคะ เหลืออยู่ที่ 25,000นะคะ 25,000นี่คุณได้ไป35ตัวนะคะ เท่ากับน่าจะตกอยู่ที่ศอกละ89 บาทเองนะลูกค้าไม่ถึง90นะคะสำหรับหน้าห้านะคะ ลูกค้านะ ต่อมาก็จะเป็นหน้า6นะคะ ลูกค้า หน้า6ของเราจะมีอยู่ 3ตรงนะคะ ลูกค้า อันนี้2ตรงนะคะ อันนี้1 2อยู่ตรงนี้นะคะ ลูกค้านะ ความยาวก็จะมีตั้งแต่3ศอกไปจนถึง13ศอกนะคะ11ศอก8ศอก5ศอก6ศอก4ศอกอะไรอย่างเงี้ยมีหมดนะคะสำหรับความหนาก็จะมีอยู่ที่ เกือบ2นิ้วก็มีนะคะ ลูกค้านะ อย่างเงี้ยนะคะ4เซน อ่ะ3เซนครึ่งนะคะ แล้วก็3เซนอย่างเงี้ยนะคะสำหรับความหนาก็ค่ากันไปนะคะ ลูกค้า สำหรับหน้า6นะคะ หน้า6จะมีอยู่3ตรงอีกแล้วนะคะ ลูกค้า อันนี้2ตรงนะคะ แล้วก็จะมีนี่อีกตรงนึงนะคะ มีตรงนี้อีกตรงหนึ่งคือ32ตัวนะคะ ลูกค้านะ32ตัวมีไปจนถึง หน้า62ศอก11ศอก10ศอกนะคะ ลูกค้าสำหรับตรงนี้นะคะ สวยๆกันเลยอย่างนี้เลยนะคะ ไม้นะคะ นี่นะคะ ดูข้างๆสวยมากๆเลยนะคะ ลูกค้า นี่สำหรับหน้า6นะคะ หน้า6ของเราก็จะมีอยู่รวมเบ็ดเสร็จก็จะมีอยู่111ตัวนะลูกค้านะ111ตัว737ศอกนะคะ ลูกค้าสำหรับหน้า6นะคะ เรามาเหมา จัดโปรเหมาถูกกันไปเลยนะคะสำหรับหน้า6นิชา เหมาอยู่ที่ 80,000นะคะ3ตรง 80,000นะคะ ลูกค้า ก็จะตกอยู่ที่ศอกละ108บาทเองนะคะ ลูกค้านะสำหรับหน้า6นะคะ108บาทโอ้โห ถูกมากๆแล้วนะคะ ลูกค้า ต่อมาเรามานำเสนอหน้า7กันนะคะ ลูกค้านี่ไง หน้า7จะมีอยู่ทั้งหมด3ตรงนะคะ ลูกค้า1 2 3หน้า7ของเราก็ความยาวก็ตั้งแต่3ศอกไปจนถึง15ศอกนะคะ ลูกค้า ความหนาก็ มันเหมือนกันนะคะ เพราะว่า จะมีประมาณ4เซนนะคะ ลูกค้า3เซนครึ่งนะคะ เกือบ4เซน แล้วก็ เนี่ยค่ะ3เซนครึ่งอย่างเงี้ยนะคะ ลูกค้านะ สำหรับหน้า7ของเราก็มีอยู่89ตัวนะคะ ลูกค้า ทั้งหมดมี89ตัว655ศอกนะคะ ลูกค้านะ เรามาเหมากันเลยนะคะสำหรับ หน้า7นะคะ มาเหมาจัดโปรถูกกันเลยอยู่ที่ 90,000 นะคะ ลูกค้า 90,000 เท่ากับว่าศอกละ137 บาทเองนะคะ ปกตินิชาจะขายอยู่ที่150สำหรับหน้า7นะคะ ช่วงนี้เรามาจัดโปรกันก็ลูกค้าก็รีบๆทักมานะคะ ลูกค้า ต่อมาเรามาจัดโปรกันอยู่ที่หน้า8นะคะ ลูกค้านะ หน้า8จะมี19ตัวนะคะ ลูกค้า19ตัว ความยาวก็12ศอกไปจนถึง4ศอกไปจนถึง12ศอกกันเลยนะคะสำหรับหน้า8นะคะ ลูกค้านะ มีอยู่164ศอกนะคะสำหรับหน้า8นะคะ เรามาจัดโปรเหมากันอยู่ที่ 25,000นะคะ ลูกค้า 25,000ก็จะตกแค่ ศอกละ150 บาทเนี่ยนะคะ ลูกค้าหน้า8นะคะ150 บาท ว่าไม่มีใครขายกันหรอกลูกค้า จริง ๆเขาขายกันอยู่ที่หน้า8เนี่ย170 180กันแล้วนะคะ ลูกค้านะอ่ะ นี่นะคะ เรามาจัดโปรขายกันถูกๆอ่ะ สำหรับหน้า3ของเรานะคะ ลูกค้าหน้า3ของเราก็จะมีอยู่ทั้งหมด254 ศอก เอ้ย254ตัวนะลูกค้า254ตัว ทั้งตรงนี่นะคะ1,666 ศอกนะคะ ลูกค้าสำหรับหน้า3ของเรานะคะ เรามาจัดโปรเหมากันอยู่ที่40,000นะคะ ลูกค้า40,000ตก ศอกละ24 บาทนะลูกค้านะ ไม้สวยๆอย่างนี้นะคะ ลูกค้า ดูความยาว14 ศอก11 ศอกนะคะ8 ศอก5 ศอก3 ศอกมีทุกอย่างเลยนะคะ ลูกค้ามา เรามาจัดโปรเหมา ไม้เครื่องกันถูกๆนะคะ ลูกค้านะ ตรงกับสายงานท่านใดลูกค้าก็ทักนิชามาได้นะคะ ลูกค้านะคะ 0640071199 นะคะ ทักนิชามาด่วนๆนะคะ ลูกค้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ